เป็นที่รู้กันดีในหมู่ผู้เล่นว่าทุ่งราบแคลิดนั้นถูกพลังแห่งการเสื่อมสลายสีแดงกัดกินจากตอนที่มาเลเนียปะทะกับลาดานในสงครามแห่งการแตกสลาย ซึ่งหลายคนคาดเดาเอาไว้ว่าเกิดจากการที่บุปผาแห่งเอโอเนียเบ่งบานในการสู้รบครั้งนั้น จนทำให้ละอองแห่งการเสื่อมสลายสีแดงนั้นกระจายไปทั่วทุ่งราบแคลิดและซึ่งไอ้เจ้าบุปผาแห่งเอโอเนียนี่แหละที่คอยกวนใจผมเป็นอย่างมากไหนจะเรื่องของมิลิเซนที่ดูจะคลุมเครือไม่ชัดเจนเท่าไหร่และผมก็คิดว่าจะมีหลายคนสงสัยเกี่ยวกับที่มาที่ไปของเธอเยอะซึ่งไอ้ข้อกวนใจและข้อสงสัยตรงนี้แหละทำให้ผมได้คิดทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมา สวัสดีครับผม BebornIX คลิปนี้คือทฤษฎีเนื้อเรื่องมิลิเซนกับบุปผาแห่งเอโอเนีย ในคำอธิบายเวทมนต์ของเอโอเนียสีแดงนั้นระบุเอาไว้ว่าทุกครั้งที่ดอกไม้เบ่งบานมาเลเนียจะเสื่อมสลาย ดอกนั้นบาน2ครั้งแล้วมาถึงครั้งที่3นางจักได้เป็นเทพธิดาซึ่งตรงนี้คงจะตีความได้ว่าดอกไม้แห่งเอโอเนียนั้นผลิบานไปแล้ว2ครั้ง ซึ่งตอนที่เราเผชิญหน้ากับมาเลเนียที่รากต้นพฤกษาศักดิ์สิทธิ์นั่นอาจจะเป็นการผลิบานครั้งที่3อย่างแน่นอน ตรงนี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจ เพราะคำอธิบายบอกเอาไว้ชัดเจนว่าเมื่อดอกไม้ผลิบานครั้งที่3มาเลเนียจะกลายเป็นเทพธิดา ซึ่งในตอนเฟสที่2ของมาเลเนียนั้น ชื่อของเธอก็ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าตอนนี้เธอได้กลายเป็นเทพธิดาแห่งการเสื่อมสลายไปแล้วแต่คำถามก็คือดอกไม้แห่งเอโอเนียนั้นบาน2ครั้งแรกเมื่อไหร่ ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่คลุมเครือเป็นอย่างมาก อีกทั้งคำพูดของโกรวีที่คร่ำครวญหลังจากที่มิลิเซนตายไปตรงนี้ยิ่งเพิ่มความมึนงงให้กับผมเข้าไปอีก
Oh. Millicent, my daughter, why would you take out the needle? You were so close, so very close to becoming the fairest of all flowers. Would you disown us, too, as your mother did? We children of the Scarlet Rot.
จากประโยคเมื่อสักครู่มันก็มีจุดชวนให้สงสัยอย่างหนึ่งก็คือโกรวีนั้นคร่ำครวญเรื่องของมิลิเซนนั้นถอนเข็มทองออกพร้อมทั้งยังบอกอีกว่าถ้าหากเธอไม่ถอนเข็มออกเธอนั้นจะกลายเป็นดอกไม้ที่งดงามไปแล้วเอ้าแล้วสรุปเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่สรุปแล้วเข็มทองของมิเคล่านั้นมีความสามารถในการยับยั้งการกัดกินของความเสื่อมสลายสีแดงหรือว่าจริงๆแล้วมันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นกันแน่และที่โกรวีบ่นนั้นดูเหมือนว่ามาเลเนียนั้นจะไม่ได้ใช้เข็มทองของมิเคล่าเช่นกันและบอกตามตรงเนื้อหาในคลิปนี้นั้นในตอนแรกผมตั้งใจจะทำเป็นคลิปแรกๆหลังจากที่ทำคลิป lore จบแต่ถ้าว่าด้วยข้อมูลที่ชวนสับสนทำให้ผมดองมันเอาไว้ก่อนรอจนกว่าว่าผมมั่นใจว่าผมจะสามารถจัดการและเรียบเรียงความยุ่งเหยิงของข้อมูลที่ได้รับมาให้เรียบร้อยเสียก่อนโดยหลังจากที่พยายามมาอย่างยาวนานรวมกับข้อมโนของผมเองผมก็พอจะได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาจนได้ซึ่งข้อสรุปพวกนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะรับได้อยู่ในระดับหนึ่งและมันก็ดู make sense สำหรับผม โอเคบ่นกันมามาก เรามาเริ่มเนื้อหากันดีกว่า เริ่มจากการผลิบานของบุปผาแห่งเอโอเนีย ซึ่งเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าการผลิบานครั้งที่ 3 นั้น เป็นตอนที่มาเลเนียนั้นสู้กับผู้มัวหมองไร้นาม หรือก็คือตัวของเราเอง ส่วนอีกครั้งหนึ่งนั้นถ้าให้ผมคาดเดา การผลิบานครั้งที่ 2 นั้น ก็คือตอนศึกสุดท้ายระหว่างลาดานกับมาเลเนีย แต่ส่วนที่เป็นปัญหาจริงๆนั้น ก็น่าจะเป็นการผลิบานครั้งแรกที่ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่และเกิดขึ้นที่ไหนแต่จากเบาะแสและข้อมูลที่ผมรวบรวมมาได้ มีความเป็นไปได้มากที่สุดว่าการผลิบานครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นที่บึงเอโอเนีย โดยเวทมนต์ที่เราจะได้รับจากความทรงจำของมาเลเนียนั้น มีชื่อว่าสกาเลตเอโอเนีย หรือชื่อภาษาไทยก็คือเอโอเนียสีแดง ตรงนี้มันก็พอจะเป็นเบาะแสเกี่ยวกับการผลิบานของบุปผาแห่งเอโอเนียได้บ้าง โดยที่หลายคนอาจจะคิดว่าบึงเอโอเนียนั้นถูกตั้งชื่อตามการเกิดปรากฏการณ์ผลิบานของดอกไม้แห่งเอโอเนีย แต่ตรงจุดนี้ผมมองต่างออกไป หลายครั้งที่ในชีวิตจริง มักจะมีเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ต่างๆที่ถูกตั้งชื่อตามสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นเหตุภัยพิบัติ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ การสังหารหมู่ หรือแม้กระทั่งการฆาตกรรม ซึ่งตรงนี้ผมไม่ขอยกตัวอย่างนะครับ เพราะผมไม่อยากจะเอาโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง มาเป็นตัวอย่างในคลิปที่ดูเนื้อหาจะไปทางของการสร้างความบันเทิง คืออย่างน้อยผมก็คิดว่าคลิปของผมนั้นมันสร้างความบันเทิงอยู่บ้างนะ ซึ่งเอโอเนียสีแดงที่ว่าผมก็เชื่อว่ามันนั้นตั้งขึ้นจากการที่มันปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกบริเวณกลางบึงเอโอเนีย ซึ่งการผลิบานครั้งแรกของบุปผาแห่งเอโอเนียนั้นก็ดูจะทำให้ภาพของกระแสสงครามของกองทัพพฤกษาศักดิ์สิทธิ์และกองทัพราชสีแดงนั้นเด่นชัดขึ้น ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่ในความคิดนี้ของผม เพราะตัวของลาดานนั้นจากคำบรรยายของ NPC รวมถึงประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอมากับตัว มันยิ่งทำให้ผมไม่อยากจะเชื่อความคิดชุดนี้สักเท่าไหร่ ชุดความคิดนี้ก็คือกองทัพราชสีแดงและกองทัพพฤกษาศักดิ์สิทธิ์นั้นปะทะกันจุดแรกนั้นก็น่าจะเป็นบริเวณนอกเมืองเซลเลีย บริเวณใจกลางของบึงเอโอเนีย โดยที่ยังไม่แน่ชัดว่าทำไมสองกองทัพนั้นถึงได้ปะทะกันตรงนั้น อาจจะเป็นเพราะลาดานยกทัพผ่านเมืองเซลเลียที่เป็นฐานที่มั่นของทัพพฤกษาศักดิ์สิทธิ์พอดี ก็เลยเกิดการปะทะกัน หรือจะเป็นอย่างที่หลายคนเชื่อกันก็คือลาดานประสบความล้มเหลวในการตีเมืองหลวง จึงได้ถอยทัพกลับไปแล้วมาเจอกับกองทัพของมาเลเนียพอดี ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่ามันไม่ค่อยจะน่าเชื่อสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นตัวมาเลเนียนำทัพด้วยตัวเองนั้นก็อาจจะมีความเป็นไปได้อยู่ที่กองทัพราชสีแดงจะถูกตีโต้จนถอยล่นไปยังทุ่งร้างจุดสุดท้าย ซึ่งการปะทะของหนึ่งไร้พ่ายกับอีกหนึ่งที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดก็ลงเอยด้วยการสูญเสียกันทั้งคู่ และณจุดนี้เองที่บุปผาแห่งเอโอเนียได้ผลิบานเป็นครั้งที่สอง
But there would be no victor.
โอเค ทีนี้ก็เคลียร์เรื่องการผลิบานทั้ง 3 ครั้งไปแล้ว คราวนี้เรายังเหลือประโยคปริศนาของโกรวี่ที่ทิ้งเอาไว้ เริ่มกันที่เข็มทองที่ใช้ยับยั้งการกัดกินของความเสื่อมสลาย โดยที่ผมรู้สึกว่าไอ้เข็มทองที่ว่านี้มันไม่ได้ใช้เพียงแค่ยับยั้งการกัดกินของการเสื่อมสลาย ย้อนกลับไปที่เนื้อหาคลิปทฤษฎีเกี่ยวกับมิเคล่า ในคลิปนั้นผมได้บอกเอาไว้ว่ามิเคล่านั้นร่วมมือกับเมืองเซเลียเพื่อที่จะทำการทดลองสร้างกองทัพผู้ใช้พลังแห่งการเสื่อมสลาย รวมถึงช่วยกันหาหนทางรักษามาเลเนียให้หายขาดจากการกัดกินของการเสื่อมสลายสีแดงซึ่งจากประโยคบทสนทนาของโกวีผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น ในคลิปทฤษฎีเกี่ยวกับมิเคล่าผมเคยพูดเอาไว้ว่ามิเคล่านั้นสนใจที่จะหาหนทางในการใช้พลังของการเสื่อมสลายสีแดงเพื่อใช้ในการทหาร ซึ่งตรงจุดนี้หลังจากที่ผมมานั่งคิดดูดีๆแล้ว ดูเหมือนว่าในเรื่องนี้มิเคล่านั้นจะทำสำเร็จไปแล้วเสียด้วย ในตอนแรกผมเข้าใจว่ามิเคล่านั้นต้องการที่จะกำจัดการเสื่อมสลายสีแดงออกไปจากร่างกายของมาเลเนียและใช้โคลนของมาเลเนียนั้นเป็นกองทัพผู้ใช้พลังแห่งการเสื่อมสลายสีแดงแทนแต่เมื่อคิดดูดีๆแล้วผมคิดว่ามิเคล่านั้นอาจจะไม่ต้องการรักษามาเลเนียจริงๆแต่อาจจะต้องการเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นอาวุธทำลายล้างที่เดินได้ซึ่งเอาจริงๆไอการผลิบานของบุปผาแห่งเอโอเนียนั้นดูยังไงมันก็ลูกหลานอาวุธนิวเคลียร์ชัดๆ ที่จริงผมก็ไม่ค่อยอยากจะยกนิยายจีนขึ้นมาเป็นตัวอย่างใน Game ที่มันมีธีมเป็นยุโรปยุคกลางสักเท่าไหร่หรอกแต่ดูเหมือนมันจะเป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดแล้วในนิยายกำลังภายในของจีนหลายเรื่องนั้นจะมีร่างกายแบบพิเศษที่มีพลังอำนาจอันร้ายกาจสถิตในร่างกายตั้งแต่กำเนิดอย่างเช่นกายาหยินพิสุทธิ์ที่ผู้ครอบครองร่างกายนี้จะมีพลังน้ำแข็งอันหนาวเหน็บหรือไม่ก็กายาตะวันผ่านที่ผู้ครอบครองจะได้รับพลังแห่งเปลวเพลิงที่ร้อนแรงแต่แน่นอนครับว่าด้วยพลังที่มหาศาลและร้ายกาจขนาดนั้นไม่มีทางที่ร่างกายทั่วไปจะรับไหวได้อยู่แล้วผู้ที่ครอบครองร่างกายที่ผมกล่าวไปข้างต้นนั้นจะต้องทนทุกข์ทรมานกับพลังมหาศาลที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของพวกเขาเพราะร่างกายของพวกเขานั้นไม่สามารถที่จะหลอมรวมเข้ากับพลังเหล่านั้นได้และเมื่อหากปล่อยทิ้งไว้เจ้าของร่างเหล่านั้นก็จะตายในที่สุดซึ่งวิธีแก้ไขสถานการณ์เหล่านี้ก็อาจจะเป็นการใช้ยาเคล็ดวิชายุทธหรือไม่ก็ของวิเศษที่สามารถกักเก็บพลังเหล่านั้นหรือไม่ก็ช่วยให้ร่างกายหลอมรวมเข้ากับพลังเหล่านั้นได้ที่พูดมาซะยาวขนาดนี้คือผมกำลังจะบอกว่าการเสื่อมสลายสีแดงของมาเลเนียนั้นน่าจะทำงานคล้ายกับกายาหยินพิสุทธิ์หรือไม่ก็ร่างตะวันผานอะไรแบบนี้ซึ่งด้วยพลังที่ร้ายกาจของการเสื่อมสลายสีแดงมันจึงค่อยๆกัดกินเจ้าของร่างไปทีละนิดตรงนี้เองที่เข็มทองของมิเคล่านั้นเข้ามามีบทบาทโดยเข็มทองนี้นอกจากระงับการกัดกินของพลังแล้วผมว่าหน้าที่หลักๆของมันก็คือช่วยให้ร่างกายของมาเลเนียนั้นค่อยๆหลอมรวมเข้ากับการเสื่อมสลายสีแดงซึ่งการผลิบานทั้ง3ครั้งนั้นผมคิดว่ามันก็คือขั้นความสำเร็จของการหลอมรวมระหว่างร่างกายของเธอและการเสื่อมสลายสีแดง
You will witness true horror. Now, rot.
ซึ่งตรงนี้จากคำบอกเล่าของโกรวีเราก็อาจจะอนุมานได้ว่าสิ่งที่มาเลเนียต้องการนั้นไม่ใช่การหลอมรวมเข้ากับการเสื่อมสลายแต่เป็นการกำจัดมันออกไปตรงนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบของการพร่ำเพ้อของโกรวีที่ว่ามาเลเนียนั้นปฏิเสธตัวเขาแต่ด้วยการชักจูงหรือล่อลวงของมิเคล่านั่นแหละที่ทำให้มาเลเนียนั้นลงเอยด้วยการปักเข็มทองลงในร่างกายของเธอในท้ายที่สุดซึ่งตรงนี้อาจจะมีช่องโหว่อยู่นิดหน่อยเพราะว่าตัวของเข็มทองนั้นได้เสียหายไปตั้งแต่การผลิบานครั้งแรกของมาเลเนียแต่ในตอนท้ายที่สุดเธอก็สามารถผลิบานในครั้งที่2และครั้งที่3จนกลายเป็นเทพธิดาแห่งการเสื่อมสลายได้อยู่ดีตรงนี้ถ้าจะแถให้หน่อยก็คิดได้ว่าเดิมทีร่างกายของมาเลเนียกับการเสื่อมสลายสีแดงนั้นหลอมรวมเข้าด้วยกันจนเกือบจะสมบูรณ์แล้วเพียงแต่รอการผลิบานเพียงเท่านั้นซึ่งการที่เธอได้ต่อสู้กับลาดานหรือเรานั้นก็ได้เป็นการกระตุ้นให้เกิดการผลิบานขึ้นซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นการผลิบานที่ไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่นักเพราะเข็มทองที่ช่วยในเรื่องนี้ได้พังไปแล้วตั้งแต่ที่บึงเอโอเนีย ตัดมาที่อีกด้านคนทั้ง 4 คนของมาเลเนียนั้นก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกัน จากการดำเนินงานของทีมวิจัยในเมืองเซลเลีย ซึ่งถึงแม้ว่าคนทั้ง 4 นั้นจะได้รับพรสวรรค์ในการสู้รบและการใช้อาวุธมาจากร่างต้นอย่างมาเลเนีย แต่ทว่าร่างกายของพวกเธอนั้นก็ไม่ได้รับสืบทอดพลังแห่งการเสื่อมสลายสีแดงมาด้วย ตรงนี้ยืนยันได้อย่างชัดเจนจากตอนที่เราช่วยมิลลิเซนต่อสู้กับพี่น้องทั้ง 4 ของเธอ ในตอนที่เราถูกพวกเธอโจมตีนั้น เราจะไม่ได้รับ stack พิษจากการเสื่อมสลายสีแดงเลยแม้แต่น้อย ซึ่งถึงแม้ว่าพวกเธอจะสู้รบเก่งขนาดไหน แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการนั้นไม่ใช่ฝีมือในการสู้รบ แต่หากเป็นพลังทำลายล้างอันสูงส่งของการเสื่อมสลายสีแดงต่างหาก ดังนั้นทั้ง 4 คนจึงถือได้ว่าเป็นการทดลองที่ล้มเหลว ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่น้องทั้ง 4 นั้นโจมตีมิลลิเซนก็เป็นได้ แต่เดี๋ยวตรงนี้ผมขอติดเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะแวะไปเล่าเรื่องมิลลิเซนสักเล็กน้อย จากการคาดเดาของผม มิลลิเซนน่าจะเป็นร่างโคลนคนสุดท้ายที่ถือกำเนิดขึ้นมาในช่วงเวลาที่บุปผาแห่งเอโอเนียนั้นผลิบานขึ้นมาพอดีทำให้ตัวเธอนั้นได้รับทั้งพรสวรรค์ทางด้านการต่อสู้ และพลังแห่งการเสื่อมสลายสีแดงมาด้วยกันทั้งคู่ และนั่นก็ทำให้ตัวของมิลลิเซนนั้นเป็นร่างโคลนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในบรรดาพี่น้องทั้ง 4 โกรวีที่ตอนนั้นน่าจะเป็นหนึ่งในทีมวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้รอดชีวิตจากการผลิบานของบุปผาแห่งเอโอเนีย และนั่นทำให้เขาได้เป็นประจักษ์พยานกับอานุภาพอันยิ่งใหญ่ของการผลิบานครั้งนั้น โกรวีที่หลงใหลกับอานุภาพทำลายล้างของบุปผาแห่งเอโอเนีย จึงได้นำมิลลิเซนกลับไปเลี้ยงดูเพื่อสร้างเทพธิดาแห่งการเสื่อมสลายคนที่ 2 ต่อไป แผนการของโกวีครั้งนี้ดูเหมือนจะมีปัญหาสักเล็กน้อย ซึ่งปัญหาที่ว่านั้นผมคิดว่าเกิดจากร่างกายของมิลลิเซนเอง โดยที่โคลนของมาเลเนียนั้นไม่ได้มีร่างกายที่แข็งแกร่งเหมือนมนุษย์เทพ ซึ่งสำหรับพี่น้องทั้ง 4 ของมิลลิเซนนั้นอาจจะไม่เป็นปัญหาอะไรมากนัก แต่กับตัวของมิลลิเซนนั้นมันคือหายนะดีๆนี่แหละ ร่างกายที่ธรรมดาของมิลลิเซนนั้นถูกการเสื่อมสลายสีแดงกัดกินอย่างรวดเร็ว และนั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้เธอสูญเสียความทรงจำเมื่อครั้งยังเด็ก และหลบหนีไปอยู่ในโบสถ์บนภูเขาที่ติดกับเมืองเซลเลีย จนกระทั่งได้เราช่วยเอาไว้ เธอจึงได้ออกเดินทางตามเส้นทางของเธอ ซึ่งสาเหตุของการขัดแย้งระหว่างมิลลิเซนกับพี่น้องของเธอนั้น ตรงนี้ผมคิดว่ามิลลิเซนนั้นครอบครองทุกอย่างที่สามารถจะกลายเป็นเทพธิดาแห่งการเสื่อมสลายอีกคนหนึ่งได้ แต่ทว่าเธอนั้นกลับต้องการมอบเข็มทองคืนให้กับมาเลเนีย และยอมตายจากการถูกการเสื่อมสลายกัดกินมากกว่า ซึ่งนั่นทำให้เหล่าพี่น้องที่ถูกตราหน้าว่าเป็นสิ่งล้มเหลวมาตลอดไม่พอใจ และพากันรุมสังหารเธอ ซึ่งตรงนี้มันก็น่าจะพอเข้าใจได้แหละครับ คือการเติบโตของพี่น้องทั้ง 4 นั้น พวกเธอถูกปฏิบัติเหมือนกับสิ่งของที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานเท่านั้น และแน่นอนว่าเมื่อสิ่งที่สร้างขึ้นมานั้นไม่ตอบโจทย์ที่ต้องการ พวกเธอก็ได้รับการปฏิบัติเหมือนกับสิ่งที่ล้มเหลว เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายสูงสุดของร่างโคลนเหล่านี้ ก็คือการได้กลายเป็นเทพธิดาแห่งการเสื่อมสลายในที่สุด ซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่พวกเธอไม่มีวันไปถึง แต่กลับกันมิลลิเซนที่มีพร้อมทุกอย่างนั้นกลับเลือกที่จะไม่กลายเป็นสิ่งเหล่านั้นที่พวกเธอต้องการ มันก็เลยไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่พวกเธอจะโกรธ แต่ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจส่วนหนึ่งเลยว่ามิลลิเซนนั้นเติบโตมาในฐานะลูกบุญธรรมของโกรวีซึ่งการเลี้ยงดูและการปฏิบัติย่อมแตกต่างจากเหล่าพี่น้องของเธออยู่แล้ว อีกทั้งยังสูญเสียความทรงจำไปเมื่อครั้งที่การเสื่อมสลายกัดกินร่างกายของเธออย่างหนักอีกด้วย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าต่อให้เธอได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับพี่น้องของเธอ แต่สุดท้ายแล้วเธอก็อาจจะลืมเลือนมันไป และเลือกที่จะปฏิเสธการเป็นเทพธิดาแห่งการเสื่อมสลายอยู่ดี ในตอนท้ายของ quest มิลลิเซนนั้นหากเราเลือกที่จะช่วยเหลือมิลลิเซนต่อสู้กับพี่น้องของเธอ เมื่อสู้เสร็จเธอจะขอบคุณเราพร้อมกับเลือกที่จะตายอย่างสงบโดยการปลดปล่อยให้การเสื่อมสลายสีแดงกัดกินเธอ พร้อมกับฝากข้อความไปให้กับโกรวีที่เธอไม่แม้แต่จะจำได้
But this is where things end. I pause to even tell you.
But I took out the needle myself. Tell whoever put you up to this that if I am to flower into something other than myself, I would rather rot into nothingness as I am. Please.
ซึ่งเมื่อเรากลับมาหาเธออีกครั้งนั้น จะพบว่ามิลลิเซนนั้นจากโลกนี้ไปแล้ว แต่การจากไปของเธอนั้นก็เป็นสิ่งที่เธอเลือกด้วยตัวเอง ในมุมมองของผมตัวของมิลลิเซนนั้นเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของ free will หรือเจตจำนงแห่งเสรี ที่ถึงแม้ว่าเธอจะเกิดมาพร้อมกับสิ่งแปลกปลอมติดตัวมา แต่ตัวของเธอนั้นก็มองเห็นค่าของตัวเอง และเลือกที่จะเดินบนเส้นทางที่เธอเชื่อมั่น ไม่ใช่เส้นทางหรือคุณค่าที่คนอื่นเป็นคนกำหนดให้ แม้มันจะเป็นสิ่งที่แลกมาด้วยชีวิตของตัวเธอเอง แต่อย่างน้อยมันก็เป็นจุดจบที่เธอเลือกเองกับมืออยู่ดี แต่ถ้าเกิดในดินแดนมัชชิมาก็ต้องมั่นใจว่าสู้เก่งนะครับ ไม่งั้นก็ไม่สามารถเลือกได้ กลับกันพี่น้องทั้ง 4 ของเธอนั้นมีชีวิตอยู่โดยการอาศัยคนอื่นให้คุณค่าของพวกเธอมาตลอด สิ่งที่จะพิสูจน์คุณค่าของพวกเธอได้นั้น ก็คือการได้การยอมรับจากกลุ่มคนที่สร้างพวกเธอขึ้นมา ซึ่งถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะตายไปแล้ว แต่พวกเธอก็ยังต้องพยายามเพื่อให้เข้าถึงเป้าหมายเหล่านั้น ซึ่งในความจริงถ้าหากพวกเธอไม่ตายไปเสียก่อน ทั้ง 4 คนก็อาจจะได้ค้นพบความหมายของชีวิตในด้านอื่นๆ และได้ค้นพบคุณค่าของตัวเองเข้าสักวัน แต่น่าเสียดายที่พวกเธอต้องมาจบชีวิตลงก่อน โดยมีเราเป็นผู้ร่วมลงมือเนี่ยนะ และทั้งหมดนั้นก็เป็นทฤษฎีของมิลลิเซนและบุปผาแห่งเอโอเนีย คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันตามอัธยาศัย หรือจะกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ก็ไม่ว่ากัน ไปกดไลค์เพจผมด้วยก็ได้ และสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ